Like a Hellcat.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเมฆ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Blockman Go กันนะฮะ คือบางท่านผู้ชมบางคนอาจจะถามว่าทำไมผมแบบตอนช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Roblox เลย เพราะว่า ตอนเนี้ยผมมารอเอารหัสจากคนอื่นอยู่เป็นรหัสที่แบบเยอะเติมเยอะมาก จริงๆอ่ะมันก็แบบ คนอื่นเขาคนคุณผู้ชมก็อาจจะบอกว่าทำไมทำอย่างนี้ ก็ ผมก็ไม่รู้หรอกจะทำยังไง เพราะว่าถ้าเกิดผมเติมเงินใช่ไหม จริงๆอ่ะผมไม่ได้ไปขอรหัสคนอื่นหรอกผมอ่ะให้ตังค์เพื่อนไปแล้ว ให้เขาเติมให้ ผมผมอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดผมเติมแม่ก็จะด่าผม ผมก็เลยต้องให้เพื่อนช่วยเติมให้ เนี่ยจะมันอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เน็ตมันไม่ค่อยแรงมาก นะฮะมันจะแหลกๆ แต่ผมไม่ได้แบบเหมือนที่กระชาจะบอกว่าเน็ตกระจอกอะไรแบบนี้ฮะ ก็ไอรอนแมนนี่ คุณหล่อเทพจริงเลย ไปซื้อของแป๊บนึงนะ โอ้ shit god โว้ dude อ่า อ่า เหรียญผมหายไปในพริบตา สวัสดีเพื่อนอามเกย ชุด ชุด ชุดซื้อแล้วเหลือแต่กางเกง โอ้ดัง ดัง ดัง เพื่อนดัง นี่ผมจะซื้อเจ้านี่ กางเกงไอรอน ไม่ใช่ไอรอนแมน แต่มันคล้ายๆกับสีออกเหมือนเอนเดอร์แมนในเกม Minecraft ผมก็เลยชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันแหลกจังไม่เข้าใจ อืม ต้องใช้เรียบร้อย แค่นี้แหละ วันนี้ผมไม่ได้ซื้ออะไรมาโอเค วันนี้ map ที่ผมจะมาเล่นก็คือ map นี้ฮะ Snowman Drifter จริงๆมันก็ชื่อแบบ Snowman มัน เป็นเกมแนวป้องกันฐานนะฮะ ให้พวกคือเราจะสุ่มว่าเกิดอยู่สีฟ้าหรือแดงฮะ มันจะมันจะสุ่มว่าเราจะ มันจะเราจะอยู่ใน map แบบไหน แล้วให้พวกเราปกป้องสโนหุ่น snowman ของพวกเรามีเลือดประมาณห้าร้อย น่าจะฮะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นนาน เกมแบบนี้ ก็สามารถเล่นแบบเป็นกลุ่มได้นะฮะ แต่ครั้งนี้ผมเล่นคนเดียว เพราะถ้าเกิดผมเล่นกับเพื่อนนะฮะ มันจะ ตัวไอตัวคลิปแบบเนี้ยมันจะเอาเสียง เสียงออกอะ มา แค่แล้วก็เหลือแค่รอ เออเพื่อนทำไมอ๋อนี่เสียงเพลงมา ถ้ามันมีเสียงตึกตึกตึกแสดงว่าเข้าได้ แน่เข้าได้แล้วสุดยอด มาโอ๊ย เช้าแบบนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นฮะแต่ตอนนี้ อ้าวอ้าวเขาบอกมีคนเข้าเกมสามคนแต่มีแค่ ผมอ๋อสามคนจริงด้วยแต่ จะทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้มัน อ่าโอเคเราให้ผู้เล่นเขาครบเกมจะเริ่มมีแค่สามมีแค่ทีมละหนึ่งนะฮะ โอ้ไม่รู้จะ ช่างมันเถอะขี้เกียจบ่นละ อืมเอ้ยสี่คนโอ้ว้าว it is so epic โอ้โหโอ้โหโอ้โหทีมโอ้โห โอ้บอททั้งนั้นเลยว้าวบอททั้งนั้น เออมีคนเติมด้วย เอ็ม เค นี่โอ้โหทีมเราเยอะกว่าทีมสีฟ้าแน่ ไง เป็นไงคนมันหล่อเทพจริงเลย ทีมโอ้เอาโอเคเกมเริ่มแล้วเนี่ยเกมนี้ก็จะเป็นแนวเนี่ยฮะป้องกันฐาน ฐานทัพเนี่ยป้องกันหุ่นตุ๊กตาหิมะแบบนี้ฮะเปิดเกมมันก็จะมีบล็อก snow ที่ สามารถโจมตีได้โดยต้องใช้แค่ ที่ต้องใช้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรฮะไอ้ snowball ฮะยิงเท่านั้น เพราะถ้าเกิดใช้มือทุบนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะคล้ายๆกับหินแล้วมันก็จะทุบยากมากด้วยฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวทีมสีฟ้าออกไปเหลืออยู่สองคนนี้อยู่สองคนนี้ Let's go มันสามารถปาของทิ้งได้ไหมเอาปาได้ ปาได้เก็บได้ไหม เอาปาได้แต่เก็บไม่ได้ งานงอกละ โอ้เช่ต้องเสียตังค์ซื้อ snow snow block งั้นผมจะทำ ตามที่ผมเคยทำไว้นี่คือการ สร้างขึ้นไปชั้นด้านบน <laughs> มีคนคิดจะไปเก็บไอ้บล็อกผมด้วยฮะ เป็นผู้หญิงนี่โอเค อึ๊บ ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเออ เอ๊ะขึ้นยาก จริงๆไปได้แล้วโอ้โหทีมนั้นมีคนเติมด้วยโชคดีมัน ไม่เติมซื้อของโหดๆถ้าเขาซื้อเติมซื้อของโหดนี่ คือทีมพวกเราจะเสียเปรียบมากมา ขึ้นได้ริ้วขึ้นได้ริ้วขึ้นได้เรด เจ้าเติม เขาบอกว่าทีมสีฟ้ามีอยู่สองคน แต่ทำไมผมผมเห็นมีอยู่สาม เจ้าทีมฟ้านี่เนี่ยหมัดพิฆาตนี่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  หมัดว้าวโอ้โหจีสอสควาย เออ อ่า H โอ้ตอนนี้มันมียา เอช พี เริ่มขึ้นแล้วเบนดี้แพ้ มียา เอช พี เพิ่มขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนไอ้พวกนั้นมาขึ้นมาหมดเลย ตกดีกว่าวีเอะ อุ้ยเลือดไม่ลดด้วย เท่าที่ผมจำได้คือออกซิ obsidian ทำลายตรงไอตัวตรงนั้นนะมันทำลายไม่ได้ อ่ะผมพูดถูกด้วยมันมีเลือดห้าร้อย อ่ะแสดงว่าตอนนี้เปิด พี วี พี แล้วสิ แล้วคือตอนนี้ผมไม่มีเงิน ว้าว Jesus Christ ไปต่อมาอืออือได้ละ อี อี อีอ่านี่ไงนี่โอ้เกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วตอนนี้คือมันจะเริ่ม spawn snowball มา โอเค อันกี้มาแล้ว ผมจะแอบ ผมนี่คือวิธีของผมผมจะ พังตรงเนี้ยไอ้บล็อกแบบเนี้ยมันพังทีเดียวแตกเงี้ย แต่ที่ผมจะทำก็คือผมจะทำให้แบบจุดเกิดของไอ้พวกนี้มัน หายไป คือง่ายๆพอเวลามันเกิดลงมาเนี่ยมันก็จะตกเลย ตอนนี้ Snow เอช พี ถ้าเกิด คือตอนนี้กำมือของ คือตอนนี้ฐานของมันอยู่ในกำมือของผมแล้วอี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  อ้าวตอนนี้ทีมยังไม่ spawn มาอีกเหรอ เอ๊ะเอ๊ะเวลา พังพัง เร็วๆสิเฮ้ย you ผมตอนนี้ผมโอชี subscribe มา ซื้อ obsidian มา ได้ผมสามารถทำได้ ไม่แตก โอ้ไม่แตก ทีมฟ้าอะไรไม่รู้ มีคนแพ้ด้วย ทีม คือ ที่ผมไอ ที เอ็น ที spawn มัน spawn มาอยู่ฮะมีครั้งหนึ่งตอนที่แบบถึงยังไม่ถึงเวลา ที เอ็น ที spawn ใช่ไหม ตอนนั้นผมได้ ที เอ็น ที มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ พังตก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 มีคนแพ้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมต้องพังตรงนี้ละ เดี๋ยวเออเคนี่แน่นี่แน่ออกได้แล้ว เพื่อนนายจัดการก่อนเลยเดี๋ยวทีมนี้ฉันจัดการนี่ ขุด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 โอเค แล้ว snowman มันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห ผิดที่อีอี อี อี มันเพิ่มมาแล้วน่าจะตรงนี้แหละ อ๋อนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ผมจำได้มันอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ ตังไม่พอด้วย ตังไม่พอที่จะอัปเกรดนี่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 แน่ อ้าวทีมสีสีสีแดงรถโอ้โหรถหัวเลย นี่นี่นี่ กิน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  เดี๋ยวฉันจะไปช่วยพวกนายเองเพื่อนไม่ต้องห่วงรีบวิ่งอยู่ Jesus Christ เพื่อนยิงมันยิงมันยิงยิงยิง มาเดี๋ยวช่วย เจอซีเดียนมาแล้ว กันไว้เฮ้ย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 ใครยิง ใครยิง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 ฮะ ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวผมต้องรีบไปขึ้นไปดูก่อนว่าว่ามันป้องป้องกันดีไหม ใช้ได้ใช้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห ไม่มีอะไร ว้ายมันยิงแม่นนักเหรอ ไม่ยิงแม่นนักเหรอ วิ่งไอชุบไอชุบชุบ ไปทางไหน ทีมสีฟ้าแอบตรงนู้นยิงมันปิ้ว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  ยิงไม่โดนนี่แน่ วับวับวับ เรียบร้อย อะไรเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยตรงนี้ เอ้าทำไมผมยิงไม่ได้เอ้า ทำไมผมยิงไม่ติดอ่ะ อ้าวเชดผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วทำไมเมื่อกี้ผมตอนแรกผมตายแล้วแหละ โอ้ชิต god not ยืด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 โอเค อัพเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก้อนน้ำแข็งมาแล้วเอาเอาเอาบลักอีก เอาบักผมกดเอาเอาท่านผู้ชมเอาเอาเอาได้แล้วโอเคโอเคหายบลักแล้ว ไหนดูซิดูซิ โอ้โอ้ชีตกอดใครยิง ใครยิงมา ผมไม่รู้แล้วผมจะขึ้นไปทำลาย ไอ้ทีมโอ้โอ้ชีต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  Effect to no โอ้ยใครมัน ใครมัน ยิง ทีมสีฟ้ามันอยู่ไหนโอ้ย ผมรู้แล้วอยู่ไหน มันแอบอยู่บนนู้นแน่เลยนี่ไงนี่ไง งั้นผมจะไปทำใช้วิธีกลยุทธ์เดิม แต่ผมต้องหาที่พยายามวิ่งไปก่อน ไม่มีทีมสีฟ้าอยู่คนหนึ่งที่กำลังเฝ้าท่า ทำไมเมื่อกี้ผมงงทำไมผมเกิดมาแล้วผมแบบเลือดลดเลย ได้มาแล้วกระสุน อืม นี่มันมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว ยิงฮะยิงฮะยิงฮะว้าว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  เบล epic มาก epic สุดๆเอามันกำลัง ตีป้อมแล้วเนี่ยอยู่ไหนฮะแก จะเอ๋ I'm gay วันดีให้ยู นี่แน่โดนละหนึ่งนัด ที่สองนัดที่สองอุ้ยโอ้โหกันกันเหรอกันเหรอ กันเหรอกันเหรอกันเหรอโอ้ยอุ้ย อู้ อู้ ว้า ตายอย่างง่ายดายเพื่อนยิงมัน โอ้ทีนทีเปล่า เอาไงเอาเอา เฮ้ย ก็ได้ไม่เป็นไร ลงไปเลยโอเค เกือบโอเคเกือบโอเคแล้วเกือบโอเคแล้ว ที เอ็น ที มาแล้ว ที เอ็น ที มาแล้ว ที เอ็น ที มาแล้ว ที พังตรงนี้โอเครอดได้แล้ว ทำไมไอ้เจ้าพวกนี้ฮะเนี่ยแผนผมที่แบบผมจะทำ เข้ามาเลยเจ้าพวกทีมสีฟ้าเอา ที เอ็น ที ไปกินตูม ตูมตูมตูม เรียบร้อยไปซะยิงยิงยิงใส่ยิงใส่มัน ยิงมันยิงมันเลยทุกคนยิงยิงยิง เรียบร้อยแน่ ชีด เอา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 ชีด เออตังค์ไม่พอโอ้ ชีช็อตสควาย วิ่งละวิ่งละ ที เอ็น ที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  ไม่มาไม่รู้ละปาสโนบล็อกไว้ก่อนนะอ่า ที เอ็น ที มาแล้ว เออแล้วเพิ่งจะมาตอนนี้อุ้ยเลือดเราอือ เกมจบช้าแน่คือถ้าเกิดสมมติว่าเลือดพวกเข้าเกิดพวกเรายังไม่ตายนะ มันจะนับที่คะแนน โอ้เพื่อนเอาเลยเอาเลยทุกคน เราต้องแอบยิงไปนี่เอา ที เอ็น ที ไปสิ อี โต้งเออโดนแล้วเออมันจะยิงมามันจะยิงไหม ได้มาแล้วสองนัด ที เอ็น ที สองนัดเออยิงเพื่อนยิงยิงยิง ยิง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  ตู้ โอ้ย ต้องต่อไป โอ้ต่อไปเรื่อยๆอี อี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  ฮึบ ฮึบ เจ็บขึ้นไปขึ้น ขึ้นโอเคโอเคมาได้แล้ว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  เอาละทีนี้ผมจะแอบอยู่ตรงนี้ ยิงละอีอีอี ผมจะพังตรงนี้ก่อน โอเค โอ้ โอ้ เออ พังด้านบน ไม่เป็นไร ทีนี้ถ้าเกิดมันตายมันก็จะร่วงละ อ่า ลุยต่อได้ ฉันแอบสร้างสะพานไว้อยู่ เอาเลยทุกคนลุยลุยลุยบุกทะลวงมาเลย ยิงยิงยิงเออดีมาก ช่วยแล้วช่วยแล้วย่อตุ้งตุ้ง ลุยลุยลุยทุกคนลุย ให้รอดไปได้ หลุมหลุมมันยังลึกไม่พออ่ะคือแบบ ทีนี้ถ้ามันเกิดมันนั่นไง นี่เอาไปกิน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  มันเกิดตรงนี้มันเกิดตรงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แอบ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 อ้าวสวัสดี ชนะ ยิงแบบ easy ต้องแอบยังไงนะตรงนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วาย วายมันเห็นมันเห็น จริงเรียบร้อย วาง ที เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที แอบ แอบ แอบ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 ไม่ทันแล้วแอบไม่ทันแล้วแอบไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรทีนี้ถ้าเกิดมันที่จะทำอะไรฉันฉันก็แค่ปา ที เอ็น ที ไปก็จบ มา อัพเลยเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ทั้งสองทีมมี obsidian เหมือนกัน โอเค let's go ตอนนี้ที่ฐานของมันมี ที เอ็น ที ติดอยู่ แค่ยิงนัดเดียวมันก็เละแล้ว เอาไปกิน โต้ม ยิงมันเลย ไอ้เจ้าบ้าบังทำไม แอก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  เจ้านี่ปะโถ จะรอดอยู่แล้วเชียว ตรงไหนตรงไหนตรงไหนวิ่งก่อน ถ้าลูกไฟ snowball snowball มาแล้ว snowball snowball เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มี ที เอ็น ที อยู่ไม่ใช่ ที เอ็น ที เป็น obsidian E E โอเค ซื้อเลยบ้านรวยแล้วตอนนี้ บ้านรวยนี่บ้านรวยโอ้ คิดจะทำอะไรฮะคุณคุณคิดจะทำอะไรยิงยิงสองนัดสองนัดสุดท้ายอีอี สี่นัด โอ้ผมไปบ่อยเกิน ตายบ่อยเกินลุยแล้ว What the fuck What the ฮึบ ฮึบ ผมว่าเกมนี้จบยากแน่ แต่ทีมเราตอนนี้คือเลือดลดน้อยกว่าทีมมัน เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสที่จะชนะหรือไม่ก็ก็จะเขียนว่าฟู มาเร็ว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 มาอีกมาอีกมาอีก โอเคลุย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  let's go go เดี๋ยวฉันช่วย ยิงยิงยิง เฮ้ยทางช่องเปิดแล้ว ช่องโหว่เปิดแล้วเฮ้ย เอาละนะ ตุ๊กตาหิมะ ลงไปซะเอาออกมาไกลๆหน่อย มันต้องแล้ว let's go ว้า อย่าวิ่งแล้วได้เวลาวิ่ง อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ โกรธแล้วนะ เพื่อนอย่าอย่าบังอย่าบัง ถึงเวลาทำงานแล้วอย่ามาอย่าเข้ามา เออโอเค เอาละทิ้งระเบิดอ่ะ โอ้โห โอ้ยระเบิดซะนี่ มามามาอย่า วิ่ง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  ที่มันจะพังแล้วที่มันจะพังแล้ว เราจะชนะแล้วครับท่านผู้ชม แต่หิมะแต่ทีมสโนว์แมนของเรามีจุดโหว่เยอะ รำคาญตรงนี้จริงๆอะ ทิ้งได้ไหมโอ้ไม่ได้โอเคของทิ้ง พังทิ้งเลย วิ่ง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 ลุยลุยลุย ไปก่อนโอ้ no cheese subscribe เอาไปกินโอ้โอ้ชีสชีสชีส ระเบิดเลย เรียบร้อยแล้ว โอ้ โหสุดยอดระเบิดตัวเองตายฟิว แอะ
แม่กินข้าวยัง
ไม่เป็นไรฮะเล่นเกมกำลังแคสเกมอยู่ฮะ
เนี่ยใครกินเนี่ย
ของแม่ฮะ โอ้
ปลาสบายอีกแล้ว
ชีสก็
ปลาสบายอีกแล้ว
ชี oh no way dude ชึบ ยิงปิ้ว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 เอ้ยบล็อกแตกแล้วบล็อกแตกบล็อกแตกแตกแล้วแตกแล้ว เห็นแล้วนี่ ยิงจากตรงนี้ยิงจากตรงนี้ยิงยิงเข้าไป ยิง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  ถอยไปอย่าเข้ามาตูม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  อย่าเข้ามาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแน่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  ปุ๊บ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  โอ้ victory ฮ่าฮ่า เอาล่ะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย